มึงมาเฮียอะไรเนี่ยฮะ มันเป็นหน้าที่ของมึงเหรอที่มาหั่นหมูอ่ะ ไอ้ ฮะมันเป็นหน้าที่ของมึงเหรอเนี่ยไอ้เด็กๆกูอยู่ไหนหมดแล้วมึงเอาไอ้นี่มาหั่นหมูแล้วถ้าเกิดหมูกูลูกค้ากินไม่ได้ล่ะฮะไอ้
หรอก ไม่ ครับเห็นมันนิกกี้มาถ่ายกับลุงรงวันเดียว5 ล้านวิวครับใช่ครับ
ตอนเนี้ยผมไอ้เฟิร์สไอ้ผม
เขาคุยกันอยู่
โหตกแพงด้วย
ฮะ
ผมขอให้มาตอนแรกจะไม่มา
อ๋อดื้อ
ทำไมอ่ะ
บอกว่ามาเพื่อมาคือบอกว่าลงเอาไปแล้วมาก็วิวก็ไม่ได้แล้ว
เพราะว่า ลงเอา ลง ลงเอา ลงเอา ลง
อ้าวแล้วบอกไม่กล้าตบ
สวัสดีครับ FC ครับขอต้อนรับเข้าสู่channel Nickynachat นะครับตอนนี้อยู่ที่ครัวลุงรงจังหวัดราชบุรีนะครับเรามาทำอะไรคือวันนี้พูดตามตรงคือมาทดแทนบุญคุณ
ไม่แต่ลุงรงงอนมึงนี่
ใช่ไหมลุงรงงอน
ก่อนหน้านี้งอน
คืองอนมันไม่ได้งอนร้ายแรงคือเป็นอย่างนี้คือลุงรงเนี่ยเขาจะทำเพลง
อืม
MV ชื่อพญาพิเภกยักษ์ศรี
อ่า
แล้วผมเนี่ยก็ไปเจอเขาที่ถ่ายรายการ
ครับ
เขาบอกว่ามาเต้นให้หน่อยกับไอ้แจ็คมาเต้นให้หน่อยคู่กัน
แล้ว
แล้วปุ๊บเขาก็นัดวันผมมา 17 18 มึงว่างวันไหนผมก็เลยบอกว่า
ครับ
17 18 ผมไม่ว่าง ผมติดถ่าย YouTube
เพราะ 17 18 เขาถ่าย MV กันประมาณนั้น
เขาถ่าย MV กันแล้วก็เขาก็บอกว่าคือถ้ามาแล้วก็ต้องมาคู่แจ็คก็เลยหาคิวให้เขาวันนี้ 23
เอาทำไงไม่ว่างแล้วไง
เขามาวันนี้ไงแต่ตอนแรกเขางอนเขาก็งอนเขาก็บอกว่าโอ้ยเฮียตอนแรกนะมึงบอกว่ามึงว่างไอสัตว์แต่ว่าพอกูจะถ่าย MV นะมึงบอกมึงไม่ว่างและไอ้แจ็คอีกคนนึงไอ้เฮียดึงเชิงถามว่าว่างไหมดูคิวก่อนไม่ต้องมาแล้วพวกมึงอะดังมากมึงไอ้เฮียนี่สวัสดีครับ
โอ้ แต่แจ็คนี่หนักกว่านะเห็นแกบอกว่าส่งไลน์มาแล้วแม่งอ่านแล้วไม่ตอบด้วย
ไอ้แจ็คแกล้งแก
อ่านแล้วไม่ตอบ
แกล้งแกแล้วแกโกรธจริงโกรธจริงวันนี้ผมกับแจ็คกับเมาส์เนี่ยก็เลยมาหาลุงรงแล้วก็มาดูด้วยเพราะว่ามาช่วยมันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ร้านมันไม่มีคนเลยแล้วก็มาขอร้องว่ามาโปรโมทให้หน่อยหรือว่า
แม่งโคตรแสบ ครับ อ๋อ มาช่วยมันหน่อย
มาช่วยมันหน่อย
มาโปรโมท
ช่วยมันหน่อยแล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือวันนี้พาเมาส์มาเจอลุงรงด้วยครับ
ใช่
ไม่แต่ว่าลุงรงอ่ะเป็นคนที่มีพระคุณกับผมนะครับเพราะว่าณสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราถ่ายพวกแข่งกินกันแข่งกินกันนี่มีพิษอิดแหลกมีหม่อมถนัดแดกอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อผมดูอยู่แม่งโคตรน่ากินเลย
ลุงรงเนี่ยมาให้ตลอดแล้วมาแบบไม่คิดเงินเลยอะไรเงี้ยพอวันนี้แกมี MV เนี่ยเราก็ต้องทดแทนบุญคุณเขาแล้วก็ไอ้ที่มาช่องเขาอะไอ้ที่มาช่องผมอะที่มาขอเขามาลุงรงอะ5 ชั่วโมง1 ล้านวิว
โหคลิปนั้นเดือดมากนะ
มึงมาทำไมไอ้นิกกี้
ไม่คืองี้ลุงรงผมอะเห็นข่าวลุงรงสัมภาษณ์ลุงตีนไว
เอาอย่างนี้ดีกว่ามึงตัดประเด็นสั้นๆเลยมึงทำเพื่ออะไร
แป๊บเดียว5 ล้านวิวอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องมาเขาเรียกว่าทดแทนบุญคุณใครที่มีบุญคุณกับเรานะครับเวลาเขาเรียกใช้อะไรเนี่ยเราต้องมา
เยอะมาก ใช่
วันนี้ผมกับ
แต่อาจจะดึงเชิงนิดนึง
ดึงเชิงนิดนึงเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวไปเจอลุงรงค์ครับข้างใน
โอเค
คุณแจ็คโสดด้วยตอนนี้เอานี่โสดด้วย น้องไอซ์มึงบ้านมีสระว่ายน้ำนี่น้องไอซ์ตอนนี้คือมาทำบัญชีบริษัทแล้วก็เป็นเลขากูบอยแต่ว่าบ้านรวยมากแล้วก็โสดบ้านใหญ่มากมีคลิปมีสระว่ายน้ำอยู่กลางเมืองรถสปอร์ตเสร็จ3 3 3 4 คันที่บ้าน
โอ้โหแล้วคุณแม่ยังให้มาทำงานให้มาฝึกงาน
เออน้องไอซ์
เอาแมสออกได้ไหมขอดูแมสนิดเดียว
ไม่แล้วโสดด้วยพี่แจ็คโสดด้วย
มีแฟนยังครับ
ยัง
ดูหุ่นก่อนไหมดูหุ่นก่อนไหม
ขอดูหุ่นก่อน
เฮ้ย
ดูหุ่นก่อนดูหุ่น
ดูวาร์ปหน่อยขอดูวาร์ปหน่อย
นี่หุ่นดูหุ่นเออนี่ดูหุ่นดิดูหุ่นน้องไอซ์ดิ นี่
กล้ามด้วยอ่ะ
ตาย
ไปออกรายการพี่แจ็คได้ไหมเพราะว่าเขาจะทำรายการก่อนตายก็คือ เขาอยากมีแฟน
หาเมียให้แจ็ค
ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ชื่อรายการอะไรคุณนิกกี้
ก่อนตาย
ก่อนตาย
ได้ไหมอันนี้พี่แจ็คก่อนสิมานี่ก่อนสิมีแฟนยังตอนนี้ มีคนคุยไหม
วันนี้พิเศษผมไม่ยุ่งกับคุณผมมองว่าหาผู้ชายดีให้มีผู้ชายคนหนึ่งผมจะแนะนำให้คุณ เขาอ้วนเมียไม่เอามานี่
อ้วนเมียไม่ให้เอา
มานี่อ้วนเมียไม่เอาเป็นคนขยันขยันไหมนิกกี้
ใช่ ขยัน
ขยันมาก
แต่แค่อ้วน
แบรนด์เนมเพียบเลยนะ
คือเขาคนนี้นะเป็นคนที่น่ารักมากคือตอนนี้เนี่ยปัญหาของเขาคือเขาอ้วนแล้วเมียไม่เอา
ได้ไหม
เพราะตอนแรกเขาเมียเขาสัญญาเขาว่าถ้าผอมลงเนี่ย1 กิโลให้เอาทีนึง นี่ผอมมา30 โลแล้วเมียไม่เอาเลย
เมียไม่เอาสักที
เมียเอาเลย
เนี่ยมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เป็นเรื่องแล้วเว้ย
เอาเฮ้ย ลงเฮ้ยลงอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ไม่พอใจอะไรอ่ะ
มึงมาเฮียอะไรเนี่ยฮะ มันเป็นหน้าที่ของมึงเหรอที่มาหั่นหมูอ่ะ ฮะ
お前はもう死んでいる。何？
ไอ้ ฮะมันเป็นหน้าที่ของมึงเหรอเนี่ย ฮะ
ไม่โดนไม่กล้าทีบหรอกไม่กล้าทีบหรอก
แล้วเด็กๆกูอยู่ไหนหมดแล้วมึงเอาไอ้นี่มาหั่นหมูแล้วถ้าเกิดหมูกูลูกค้ากินไม่ได้ล่ะฮะไอ้
ฝากรอยเท้าเอาไว้ ฝากรอยช้ำเอาไว้
เดี๋ยว หยิบกระทะกูมาด้วย
อะไรเมื่อกี้ที่ตะโกนไอ้ลงอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ตาม
ที่ตะโกนอ่ะ
โอ้โหตะคิดล้วนๆไอ้เหี้ยนี่ ใครมาร้านกูแล้วมาป่วนนะโดนกลับไปทุกคนเลยนะไอ้ลุงโทนี่แจ็คแบ็คโฮนี่โดนกูกระทืบไล่ไปหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
เอาเหรอ
มึงมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีแม่มีงอนลุงโทนี่ไหมถ้าเขาไม่มา
ไอ้หน้า ไม่งอนมอนมึงสองตัวเลยทำไม
แต่
วันนี้ยังไงเรามาหาลุงรงค์เพราะอะไร
เขาบอกว่าแต่ก่อนอะพอยอดดังอะหนึ่งชั่วโมงกี่ไลค์ตอนนั้น
5 ชั่วโมง1 ล้านวิวเป็นคลิปที่คนดูเยอะที่สุด5 ล้าน 5
มันนั่งรถมามันบอกวันเนี้ยมึงขาลงแล้วไอ้ลงคนจะดูหรือเปล่ามันพูดอย่างนี้เอาดิ
มาวัดกันเลย
มึงพูดอย่างนี้เหรอ
เอาดิ มันพูดอย่างนี้อะ
พวกดังๆตอนนั้นอะ5 ล้านกว่าวันเนี้ย
มึงพูดอย่างนี้เหรอ
ถอยต่อถีบไม่ได้ถีบไม่ได้
ปั่นไอ้สัตว์ปั่น ปั่น ไอ้สัตว์ ปั่นมันมาดีๆอยู่แล้วมึงมาปั่นเนี่ยมึงปั่นทำไม
มันพูดจริงมันบอก
ไปวันนี้คือตามตัวคือตอบแทนบุญคุณ
มาที่ร้านจะให้มาทำอะไรเอาจริง
อ้าวมึงก็มึงมากันเองอะฮะ
เอา
อะไรครับคุณลงครับคุณอย่ามากันเองคุณโทรมาขอร้องโทรมาขอร้องMV
เต้นพีเพ
เพลง
เต้นพีเพ
ไหนล่ะไหนล่ะตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวจะไปเต้นวัดขนอน
อ๋อไปถ่ายนู่น
นิดเดียวแต่ว่าเดี๋ยวเต้นช็อตธรรมดาก่อนไม่มึงเป็นใคร
อุ้ยโอ้ย
ลุงรงค์ครับผมเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ครับน้องนิกกี้ครับ
โอ้โห
ฮะ
เมา
ครับครับ
เขาอยาก
นี่ไอ้เมาเนี่ย
เมาครับเมาครับ
ไอ้เมาที่แบบงานหายหายอะนะ
ที่ไม่มีงานเลยอะ
โอ้
ที่งานเงียบๆอะนะที่ลง YouTube แล้วคนดู20 กว่าคนอะนะ
ไอ้นี่
ไอ้เมาเนี่ยนะ
ครับครับลุงรงค์ครับ
ไอ้นี่แหละไอ้นี่
ฮะ
นี่ถ่ายด้วยถ่าย
นี่ครับ ลุงครับลุงครับ
อะไรมึงอะไร
ครับครับผมจะมาเอายอดวิวครับเพราะว่าเห็นว่า
ไอ้เมาที่อาเหมือนมึงเลย
แต่ว่าไปทำจมูกมา
พระเจ้า
จมูกมาไอ้นี่อะไรเมา
เหรอ
ครับเห็นว่านิกกี้มาถ่ายกับลุงรงค์วันเดียว5 ล้านวิวครับ
ตอนเนี้ยผมไอ้เฟิร์สไอ้ผม
ใช่ครับ
เขาคุยกันอยู่ เขาคุยกันอยู่
ต่อ
โหตบแรงด้วย ตบแรงด้วย
โอ้ยปักเลย
เขาคุยกับไอ้เมาส์
ไม่
หัว
อยู่
ที่พายเมาส์มาเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมลุง
สั่นเลย
อะไร
ไอ้นิกกี้ก็เคยนอนกับไอ้เฟิร์นแล้วผมก็เคยนอนกับไอ้เฟิร์นแล้วเหลือไอ้เมาส์
ไอ้เมายัง
ขอ
ไปเลยนี่เลยเดี๋ยว
ไอ้เฟิร์นอยู่ไหน
แม่มันอยู่ไปนอนกับแม่มันก่อนเลย
แม่กุ้งก่อนแม่กุ้งก่อน
แม่ แม่กุ้งอยู่ร้านกาแฟ
เจ๊กุ้งสวยมากเจ๊กุ้งสวยเจ๊กุ้งเคยออกช่องยัง
แม่กุ้งสวยสวยน่ารักมาก ยังเลยเขา
ขอได้ไหมขอได้ไหม
ไม่แล้วไม่แล้วดูดีๆ
ออม
โอ้
ดูดีๆ
ยหนักเลย
ลุงลง
ไอ้เมา
ครับครับ
มึงมาลองดูก่อน
เป็นไงท่าเป็นไงเนี่ยไอ้นี่ปั้นไอ้นี่ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้เมาตั้งใจ
ได้นะครับ ครับครับครับ
ไอ้เมาไอ้เมาระหว่างพูดคุยเรื่องหมูไป
เขาคุยกันไอ้ศาสตร์อย่าเตือนเขาคุยกัน
แหม
ระดับนี้กันนะ
พอเล่นหน้าไม่ได้เน้นตบอย่างนี้
โอเคดีมากเมาตั้งใจ้ไป
โอ นะครับครับ
ตั้งใจถ้าชอบ
หม่อมถนัดแดกมาที่นี่คนดูกี่วิว
ตอนบอลถนัดแดกเยอะที่สุดอะ
10 กว่าล้านนะหม่อมถนัดแดกมาที่นี่10 กว่าล้าน
คนที่จะมาฆ่าหม่อมธนแดกคือใคร
นี่
เสกถนัดเด้า
นี่
ขนาดเจ้าไอ้สัตว์
ลุงลงวันนี้
ไอ้เมาเป็นไงบ้าง
โอ้
โอเคไหมดี
โอเคครับ
ลุงลง
ส่งน้อง
ใครที่จะได้เต้นพญาพิเภกบ้างพวกเรามีใครได้เต้นบ้างวันนี้
ลุงโลผมขอเต้นด้วยไหมครับ
ได้เต้นทุกคน
ครับ
แต่ว่าพวกมึงแดกหมูหันกันก่อนไหม เอาหมูหันมาแล้วก็นั่งกินดีๆกันโดยที่
ไม่มีปัญหาดิ
ฮะ
พยาพีเพยักษ์เอง ลอง
โอเคสุรีกับลงกับบาทาสุรีกับลงกับบาทาไหว้สาไหว้สาด้วย
ครับเสียงดังมากบอยเสียงดังมากนี่ไอ้บอยเสียงดังมาก
บอยอะไร
ไอ้บอย
บอยอะไร
ไอ้บอยเสียงดังมาก
ดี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 ไม่มีตบเพราะว่าบอยนี่เขาไปดูแลคนในคุก ไปถ่ายคนขายตัวข้างถนน
แต่ไม่กล้าตบ
เขาดี
ไม่กล้าตบ
ไม่กล้าตบหรอก
ไม่ ตบเพราะอะไรตบเพราะอะไรมันไม่มีเหตุผลที่จะไป
ตอนแรกจะไม่มา
ฮะ
ผมขอให้มาตอนแรกจะไม่มา
อ๋อดื้อ
เพราะว่า
มาเพื่อมาคือบอกว่าลงเอาไปแล้วมาก็วิวก็ไม่ได้
ลงเอาลงเอาลงลงลงเอา ลงเอา
แล้วบอกไม่กล้าตบ
ไม่คิดจะตบเลยนะ กูไม่คิดจะตบเลยนะแต่ว่าบอกลงเอาไปแล้ว
เอาหมูหันมาแล้วหมูหันมาเสิร์ฟเลย
หมู
หมูหันมาแล้ว
หมูหันมาเสิร์ฟนี่
หมูหันมา
มาหมูหันมา
หมูหันมา
กินแต่หนังก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวตัวเนี่ยเราจะไปไม่ใช่ มึง ไอ้เหี้ยหมูหันกูโดนอันนี้มันยังไม่สุก
แล้วโต๊ะมันแผบเหม็นเปรี้ยวนั่นเลย เอามาแล้ว
มา
จะเป็นตูดเลย
เฮ้ยอันนี้ดีหูเมนูแต่ละอัน
เนื้ออ่อนเนี่ยชูชี
เอาแบบขึ้นชื่อที่สุดในร้านมา
เหรอฮะ
อันนี้คั่วหอยขม
โอ้น่ากินหิวเลยอะ
ปกติไม่มีเนี่ยนี้
ชูชีปลาเนื้ออ่อน
นี่ทีเด็ด
อันนี้ดัง
ดีดีสามชั้นทอดน้ำปลา
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้ข้าวแล้วเดี๋ยวหมูหันมา2ตัว
ทุกทีอันนี้ผมไม่เคยได้กินนะ
อันนี้ทีเด็ดทีเด็ดเลย
ลุงลงแล้วตอนนี้ยอดขายที่ดีสุดนี่ก็คือหมูหันอยู่ไหม
ก็หมูหันอยู่หมูหันเนี่ยลุงไม่ได้กำไรหรอกเพราะว่าขายเพื่อเป็น signature
เข้าใจ
เพราะว่าราคามันแพง
ทำไมถึงเมนูเด็ดคือเป็นปลาเนื้ออ่อนกับสามชั้นทอดน้ำปลา
เพราะมันอร่อยที่สุดอะ
อร่อย ยิ่งความอร่อยคืออะไรรู้ไหมคุณนิกกี้คุณเมาส์น้ำจิ้มของเขาสุดเด็ดมาถึงช่วงชิมอาหารที่ต้องบอกเล่นไม่ได้
ชูชีปลาเนื้ออ่อนลองก่อนเลย
ลองสิ
จานตักข้าวมาหน่อยต้องกินกับข้าว
ตักข้าวหน่อยเป็นไง
เป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไง เทียบขา
อร่อยเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม
ไอ้เมาส์ลองกินดู
ครับอร่อยเหมือนเดิม
มา
เดี๋ยวหมูหันเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวใจเย็น
เตกินเจแปนโอ้ปลาเนื้ออ่อนตัวใหญ่มากลุงลง ตัวใหญ่มาก
อ่ะต่อไปหมูหันเสิร์ฟแบบพระยาพิเภกอ้าวไม่สนใจเรื่อง
เมื่อกี้หอยกินก็กิน
หมูหันเสิร์ฟแบบพระยาพิเภกยักษ์สี
ไป
ปัดนั้น
อันนี้ย่างนานไหมปกติย่างนานไหม
ก็ย่างประมาณสัก น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเราเตรียมนะชั่วโมงครึ่งมีครึ่งมีตากมีอะไรอีก บัดนั้น
แล้วน้ำจิ้มที่ทำนานไหม
น้ำจิ้มเป็นอันนี้เป็นสูตรสำเร็จเป็นน้ำจิ้มดำส่วนอันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งจะอร่อยคนละแบบโอเคเสิร์ฟแบบพระยาพิเภกบัดนั้น
แล้วเดี๋ยวนี้ที่ร้านเนี่ย
มา
โอ้ยโคตรน่ากิน
อันนี้ก่อนคั่วหอยขมก่อนที่จะลง
นี่แกงคั่วแกงคั่ว
แล้วเห็นบอกอีกอันหนึ่งที่เพิ่มมาคือจระเข้ทอด
จระเข้ทอดเป็นไงบ้างจระเข้ทอด
ผมบอกให้นะจระเข้ทอดเนี่ยนะตีคู่แข่งมากับหมูทอด
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเลยเนี่ย
อ่ะต่อไปพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วมาเลยคนละชิ้นพร้อมกันแจ็ค หมูหันแล้วหมูหันแล้ว คนละชิ้นพร้อมกัน
ใหญ่ๆเลย
จิ้มไปเลยจิ้มน้ำจิ้มดำอะนะน้ำจิ้มดำน้ำจิ้มดำ
จิ้มดำมา
เป็นไงไอ้แจ็คก่อนนะไอ้แจ็คก่อน
กินแล้วไอ้แจ็คกินแล้ว
เคยกินแล้ว
นุ่มหอมน้ำจิ้มนะฮะความอร่อยยังเหมือนเดิมครับสูตรของเขาอร่อยยังไงก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
อะไรบอกเข้าไป
พยาพิเภกยักษ์ศรีรู้ไหมว่าปกติอะพวกเพลงตามค่ายให้กูเล่น MV กูไม่เล่นนะ
ไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่รับเลย
ไม่เอาเลยนะ
ไม่รับนะให้กูเล่นเพลง MV อะ
ไอ้นี่แม่งแรก
ไม่เอาแต่นี่ต้องมาเต้นพยาพิเภกยักษ์ศรี
ถามว่าพญาพิเภกเนี่ยใครฟัง
อุ้ยแล้วคุณกล้าพูดไหมกล้าพูดต่อหน้าเขาไหม
เล่นเลย
แต่กูพูดไม่ได้
มึงกล้าพูดต่อหน้าไหม
เพลงกูมึงเห็นว่าเกิดมาพูด
โอ้โหยอดวิวเท่าไหร่
จะ100 ล้านแล้ว
โอ้โหแล้วอีกเพลงนึงอะอีกเพลงทิ้งเราทำไมอะ
ทิ้งเราทำไมเกือบ20อะรวมกัน100 ล้านอะ
โอ้โห
พญาพิเภกกูให้ต่ำๆนะของจตุรงค์อะนะเอาแสนให้ถึงก่อนแสนวิวอะ
กล้าพูดต่อหน้าเขาไหม
พูดไม่ได้กูโดนถีบ
เขาเล็งยอดแล้วนะคิดว่ายอดเพลงนี้พญาพิเภกยักษ์ศรีจตุรงค์โพธารามกี่วิว
มึงดูเบอร์บัญชีมาก่อนดิ
ถ้าเพลงกูติดนะเพลงมึงเหี้ย
ทำหน่อยทำไมถึงคิดทำเพลงพญาพิเภกขึ้นมา
มันแปลกเดี๋ยวก็ดูก็แล้วกันเต้นดิลองซ้อม
อ๋อโทษอ๋อได้ครับล้วงนะครับ
พญาพิเภกยักษ์ศรีพระองค์ทรงโศกโศกี
ไม่เต้นนี่ไม่เต้นนี่ไม่เต้น นี่ไม่เต้นไม่เคารพเลยแน่ไหม
เอาง่ายๆเลย
โอปันกังนัมสไตล์
ไม่ไหว
นี่เลย
เพื่อที่ทำเพื่ออะไร
อ้าวเนี่ยเอาให้ได้อย่างเงี้ยดู
เนี่ย
ซ้อมมา
แค่นี้ แต่แจ็คเนี่ยอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ทำไม
ไอ้แจ็คมันเจ็บเข่า
มึงทำได้ไหมอ่ะ
สองสาม นิกกี้อย่างเงี้ย
ไอ้เพกพญาพิเภกอยากซีตื่นผม
บัดนั้น พระยา
สโลว์สโลว์สโลว์ได้ไหม
อภิเษกทำหน่อยในแก๊งเราเนี่ยชอบใครมากสุดบอยนิกกี้แจ็คชอบใครมากสุด
ตอนนี้ชอบโกบอยสุด
เฮ้ย
ไงล่ะ
มึงชอบไหมมึงไม่เหมือนโกบอยทุกอย่างเลยอะ
พี่ต้องอยากเหมือนผมก็โกนหัวสิคือแบบอยากโกนหัวสิ
ไม่ใช่เลยโก
ได้เลย
โกเป็นไอดอล
ไกลมาไกลมา
เอาไกลมา
เฮ้ย
เฮ้ยไกลมาเดี๋ยวขึ้นให้กูขึ้นไอจีให้อินเจแปน
ต้องทำขนาดนี้เลย
มึงอยากเหมือนโกบอย
ยูทูบให้เลย
โอ้ย
ทำไมไอ้เหี้ยบอกกูมาส่งของให้นิกกี้
เอาเลยมาลองเลยลอง
ตามธรรมดาต้องเอาใบบัวรองแต่เนี้ยใบบัวไม่มี
เดี๋ยว ใบบัว เอาใบอื่นใบอื่นใบอื่น
ให้มาวางไว้รองเท้า
โกบอยโกบอย
แม่บอยแม่บอย
อยู่บ้านกูดี
นิกกี้มั้งนิกกี้ อยากเหมือนโกบอย
ไอจีอะไรไอจีอะไรเผื่อคนอยากซื้อของ
นะครับอินเจแปน
พอแล้วโอเค
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ลงรออยู่ครับไปครับ
โอเคลงรออยู่
ดูมันดูพวกแม่ง
โอเค
ทางขาขยับไป
โดดจัง
เบาใครเบาไปบอกมาเลยนะใครเบา
ใส่เป็นสโลว์ดีกว่าสโลว์คนชอบ
ไม่ต้องเรื่องของเขาก็จะทำไงเรื่องของเขาไม่เอามีหน้าที่เต้นให้มันไอ้สัตว์ เอาใหม่เบาไหมมันเบาไหม
เบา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 ไป
ใครเบา
ไม่ได้ไม่ได้เบาไป
ไอ้เหี้ยกูอ้วน
พระยาพิเภกจักรีนพระองค์ทรงโศกโศกีอสุรีกาบลงและกบาทา ไหวสา
แคบนะเมื่อกี้กว้างนะ
MV ถ่ายกี่วันนี้ MV
2 วันไม่ใช่ถ่ายวันเดียวแหละแล้วไม่เยอะด้วยแหละถ้ามึงไม่มากัน
แล้วเพื่อนในวงการมีใครมาให้มั่ง
วันจะยืมส่งเป็นคลิป
อ่ะเร็วกลางขา
มา
เอาแคบหน้าต้องชัดหน้าต้องชัด
พยา
พี่เพกอยากตีพระองค์ทรงโศกโศกี
อสุรีกาบลงและกบาทา
แตงแนงแตงแนง
แตงแนวแตงแนวแตงแนว
อร่อย
สุริยะวงศ์ยังไม่ปงชีวังสังขา
ทูลว่าพระลักษณ์สุริยะวงศ์ยังไม่ปงชีวังสังขาอันโมคาศักดิ์อสุราพรหมาประสิทธิ์ประสาทไว้ ทรงอานุภาพฤทธิรุตต้องใครจะฉุด
ยิ้มไว้
ไปหาพระสุริยันในชั้นฟ้า สัพยาทั้งนี้มาให้ทัน
สัพยาทั้งนี้มาให้ทัน
เหี้ยอะไร
ต้องรักลุงรงจริงๆนะเพราะแจ็คแฟนฉันนี่ก็คือถ้าเหนื่อยๆอย่างงี้ไม่เอาเลย นี่เขารักลุงรงนะเขาเลยทำเขารักลุงรงเขาเลยทำถ้าเกิดเขามีอาการอย่างเงี้ยถ้าไปถ่ายรายการคือรู้แล้วว่าต้องพักกองก่อนเพราะแจ็คแฟนฉันอยากกลับบ้านแล้วถ้าทุบหลังนี่คือไม่เอาแล้วนี่ทุบหลังแล้วไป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 ไงไปไง ไปไงแจ็คแฟนฉันไปไง ทุบไปไงไม่เอาแล้วทุบหลังแล้วนวดเขาหน่อยนี่ เขาไม่เอาแล้วนะ ถ้าเกิดมีเพลงต่อไปอีกไงโทรมา
อะไรนะ
ถ้ามีเพลงต่อไปอีกโทรมา
เขามีแผนจะทำเพลงใหม่นี่
เขาจะทำต่ออีกแล้ว
จะทำต่อนะ
เขาจะทำต่ออีกแล้ว
วางตัวคุณไว้อะแจ็ค
บอกเขาเอาเพลงนี้ก่อน ไปให้ลุงลง
พี่เสกเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้มาเข้าแก๊งครั้งแรก
กูอยากจะออกจากแก๊งมึงมากเลยอะตอนเนี้ย
โอ้ยแต่เราอุตส่าห์ได้เข้าแก๊งแล้วนะ
อ้าวแล้วก็พี่บอกว่าพี่ชอบบอยอ่ะ
โอ้ยบอยกูไม่ชอบมันแล้วมึงดูเด็ดชอบมาแล้วหน้ากูเป็นอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วถ้าไม่ชอบบอยอ่ะ
ตอนนี้กูมาแรงเนี่ยพี่โต้งกูชอบมากเลย
อ๋อได้ถ้าชอบพี่โต้งแล้ว
ล้อฟัน
โอ้ยเหี้ยพอแล้วกูไม่ชอบ
เอาครีมมาครีมมา
บอกไอ้นะ
ไหนครีมโชว์เลย อันไหนโชว์ล็อกนี่ล็อกนม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบมึงแล้ว
แล้วล็อกแป๊บเดียว
ตอนนี้กูเกลื่อยแล้วกูชอบคนอื่นแล้วกำลังถือตะคริปมา
ไม่แต่น้องชอบเสื้อผ้าหนูไอ้อยากได้เสื้อผ้าอะไรบอกพี่เสกเขา
บอกพี่เลยไปมันต้องเอาไลน์มาคุยกันนะเพราะว่าตอนนั้นมันไม่รู้ส่งไลน์ไม่ได้ไง
กอดได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวช่องมึงจะโดน
ไม่ได้โดน
ไม่โดนไม่โดน
เอาหมวกให้น้องไปก่อนแค่กอดแล้วให้หมวกน้องรับหมวกหน่อยรับหมวกแต่มีครับไป รับหมวกหน่อย รับหมวกหน่อยก็ดีนะ
เดี๋ยว ห้ามดึงห้ามดึงต้องยก
ยก ดึงไม่ได้เดี๋ยวมันถลอกเดี๋ยวมันถลอก
อย่า กูรักมึงเนี่ย
อะไร
ชอบผู้ชายเหม็นเปรี้ยวก็ไม่บอก
โอ้ยแล้วเสกมึงเอาหมวกคืนด้วย
เราคืออะไรมันจะใส่ให้น้อง
ก่อนนะก่อนหน่อย
เฮ้ย ไอ้ต้องมึงจะผลักทำไมเนี่ย
ฝากหน่อยพี่เสกขายของร้านอะไร
ตามนะครับไอจีร้านอินเจแปนนะครับเข้าไปได้นะครับร้านนี้รับประกันได้ของแท้ทุกตัว
ติดต่อเข้ามาได้
ไปอุดหนุนพี่เสกหน่อยนะครับใครที่ชอบเสื้อผ้าพวก
ครับ
street จริงๆมีหลายอย่างนะเราเข้าไปดูก่อน
นี่
ดูมันปีแล้วมันทำกับกูอย่างนี้
โคตรน่ารักเลย
ปีนี้มันทำกับกูอย่างนี้อีกแล้วมันบอกว่าเฮ้ยมาถ่ายรูปกับนิกกี้เดี๋ยวเอาคอนเทนต์ลงเฮ้ยลูกค้าจะได้ตาม กูไม่มาแล้วกูไม่มากับพวกมึงแล้ว
เอามึงไม่อยู่แก๊งกูแล้ว
อ้าว
โอ้โหไอ้สัตว์
ต้อง
ไอ้กูปล่อยกูอ้วกเลยเหรอ
เขาไปอยู่แก๊งเราไม่ต้อง
โอ้โห
ฝ
ฝาก
กูมาส่งเสื้อ
หน่อย ฝากช่องกู
าก
ฝากช่อง Nickynachat ด้วยนะครับแต่ถ้าใคร
พูดให้มันดีๆกดไลค์กดไลค์
ฝากช่องนิกกี้ณฉัตรด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดได้ทุกอย่างเลยครับ
เพลงด้วยเพลงพญาพิเภกยักษ์ศรี
โอ้พยายามพี่เพลงรักสีเพลงดีครับเพลงดีเพลงดี
ฝากช่องเมานัชชาด้วย
ฝากช่องเลยนะ
เมานัชชาเมานัชชา
เมานัชชานะครับฝากไปเลยครับช่องนี้โอ้ดีจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่ากันขอบคุณครับขอโทษครับ
ครับ ไม่เป็นไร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 ไอ้สัตว์ อย่ามาเข้าแก๊งไอ้เฮียนี่ ไอ้เฮียแจ็คอีกตัว
ไอ้บอยด้วยบอยบอย
เดี๋ยวให้กูโอน ไอ้บอยนี่ตัวดีกูไม่น่าชอบแม่งเลยไอ้สัตว์ไอ้เฮียแจ็คนะเดี๋ยวถ้าให้กูโอนตังค์ให้อีหมวยอีกทีนะกูไม่โอนให้แม่ง
อ้าว
มีเรื่อง เคลียร์หมวยเลยหมวยใคร
รุ่นน้องหลานของแจ็คเขา
คุยเรื่องไอ้แจ็คมันมีอาชีพเสริมเป็นผู้กำกับจริงไหม
โอ้จริงไอ้เฮียนี่
เล่าหน่อยผู้กำกับไหม
เป็นบุ้มกับลงพื้นที่ตลอด
ที่ไหนมั่ง
พื้นที่เมืองทองนี่ลงทุกร้าน อย่างที่เล่าไปใช่เลยผมไปจอดหน้าร้านเลยเดี๋ยวกูขึ้นไปตรวจพื้นที่ก่อน ล่าสุดไปเดอะแบงค์ขับขึ้นไปชั้น2ให้กูรอหน้าลิฟต์เฮ้ยเฮียมึงเข้ามารอในพื้นที่ในห้องด้วยดูงานน้องก่อนงานน้องมันดีไหมนายช่วยลองตรวจพื้นที่ไงเขาบอกโอเคปุ๊บก็นั่งเฝ้าอยู่หน้าห้อง สักพักไอ้แจ็คออกมาหน้าเขา เราก็โอเคน้องมันก็โอเคแล้ว
จริงไหมต่อรองน้องอยู่เรื่อยเลย
ต่อราคาน้อง
ต่อราคาน้องนี่จริงไหม
ต่อด้วยก็ส่วนหนึ่งแล้วทีแถมขอเบิ้ลด้วย
โอ้
ไม่พื้นที่ไงพื้นที่เขาต้องดูว่าไอ้พื้นที่นี้มันดี
โอ้ฟิตว่ะ
พี่เสกแต่เหมือนมีช่วงมันติดครูฟิตเนส
อะไรเงี้ย อุ้ยพูดไม่ได้พูดได้หลายมีหลายคนเนี่ยแจ็คนี่
มันมีครูฟิตเนส ครูฟิตเนสที่มันติดฟิตเนสอะ
มีอา
เหรอ
พูดได้ตัดได้ช่องเนี้ย
มันฟิตเนสชั่วโมงเป็นหมื่นนะ
เหรอ
เขาเป็นอย่างเทรนเนอร์ดีเทรนเนอร์
ชั่วโมงเป็นหมื่นเลยเหรอวะ
เทรนเนอร์ชั่วโมงเป็นหมื่น
ตูดกลมบล็อกเลย
ผมบล็อกเลย
กูจะเก็บตังค์ไปอีกทีนึงไปลงพื้นที่อีกทีนึงไปตรวจไงดูความเรียบร้อย
แล้วมันจริงไหมมันชอบให้คนอื่นโอนให้ก่อนจริงไหม
กูนี่ไง
ยังไง
อีหมวยอีเดียวอีเอาไอ้ใครล่ะ
มา
เฮ้ย
เอาแล้ว
เป็นเรื่องแล้วมันทำกับหัวกูอย่างงี้ปีที่แล้วมันก็โกนหัวกู
แล้วไอ้ เลขามันชอบจริงไหมอ่ะถามตรงๆเลยมันรักปะ
ว่าเดี๋ยวก็มีเชื่อดิ
มันรักไหมมันรักใช่ไหม
ดิวยัง
มันรักเลขามัน
มันกำลังดิวมัน
รักแล้ว
มันรักเลขามัน
รักมันเป็นคิดจะเป็นเสือแต่แม่งรักเหยื่อ
แล้วน้องหญิงยังไงน้องหญิง
น้องหญิงนี่น่าจะยังไม่รู้เพิ่งจะคุยอีหมวยนี่โอนบ่อย
เหรอแจ็คแฟนฉันเดือนลงพื้นที่หมดกี่บาท
มีแสนอะทำมานี่ที่แบบโอ้ยทำแบบเฮ้ยไอเราแบบต้องดูแลแม่ดูแลหมาแล้วไม่ใช่เฮียลงพรุ่งนี้หมดโอ้แม่งลงพรุ่งนี้หมดเอาของไปหลอกขายเฮียอ๋อโดนล่าสุดเป็นไงรูปภาพโดนไป
จริง เหรอ รูปภาพโอ๊ตปราโมทโดนไปแสนกว่าบาทอะ
นี่โอนให้หมวย 50,000 โอ้ยทีเดียวอีก 30,000เป็นไง
จริงไหมแจ็คแฟนฉันเมื่อก่อนมันซื้อโรเล็กให้ผู้หญิงจริงไหม
โอ้ยมันก็เกือบซื้อแล้วแต่ว่าผู้หญิงไม่ให้เบิ้ลไง
อ๋อเหรอ
ก็เลยมันก็ไม่ซื้อ
แจ็คก็ แล้วมันรถตู้มันเอาไว้รับส่งผู้หญิงเที่ยวนะ
โอ้ไปดมที่เบาะมันดิ
จริงเหรอ
ไปดมที่เบาะมันดิโอ้
มัน spoil ผู้หญิงผู้หญิงจะกินเหล้าอ่ะรถตู้มันรับส่งนะครับ
ไอ้ยาไอ้ยา
แจ็คแฟนฉันน่ะ
เวลาไปหาพ่อป๋อง
พูดได้ไอ้ป๋องเขาบ้ากามพูดได้
เวลาไปหาไอ้ป๋องโอ้ยป๋องก็เจอวันนั้นน่ะด้วยกันเลย
ป๋องก็ไปด้วย
ยังไง
น้องแม่งไม่โอเคเลยบอกนี่กูนี่กุญแจสู่ความลับของพวกมันทั้งหมด
แต่ป๋องใน feel แฟนไอ้แจ็คจะไว
ไม่แฟนเลยโอ้กูไม่น่าเลือกตัวนี้เลย
เหรอ
ทำไมป๋องนอนจับมือคุยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ป๋องไอ้แจ็คก็จะไวแต่ป๋องก็ต้องทำความรู้จักเสร็จแล้วจับมือแล้วก็ชอบ
ผู้ใหญ่ไง
แล้วก็ชอบก้มไอ้ป๋องนะ
ผู้ใหญ่ไง
ชอบก้มทำ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เป็นไง
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
กลับบ้านไหม
กลับบ้านเพื่อนนะ
กลับบ้านนะ ไม่เอานะถ้าลุงลงโทรไม่เอานะ
บอกว่าเดี๋ยวมึงดูเลยนะดูเลยว่า
บล็อกไหมเอายังไปเอาแล้วเอาไหมถ้าเขาเพลงหน้าเต้นอีกเอาไหมเล่นบีหน่อยเพลงหน้าเอาป่ะน้องพี่แจ็คเครียด
เครียดอยู่นะ
น้องพี่แจ็คเครียดมากเลยอ่ะแต่เสกเขาจะให้นั่นแล้วให้หมวกแล้วไง
กอดไปแล้วเมื่อกี้
ให้หมวกสุพีมใบหนึ่งซื้อให้
เฮ้
เต้นพญาพิเภกโชว์หนึ่งถอดเสื้อหน่อย
ย